ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย โดนัลด์ทรัมป์สีจิ้นผิงเขามีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น โดนัลด์ทรัมป์ยกหูโทรศัพท์คุยกับสีจิ้นผิงแล้วครับทำให้ราคาทองคำตลาดโลกและของไทยผันผวนพอสมควร เช้าวันนี้ 6 มิถุนายน 68 ราคาทองคำของไทยปรับลดลง 100 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 52,800 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 52,000 ถ้วน เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่าค่ำคืนที่ผ่านมามีสารพัดปัจจัยครับ ทั้งบวกและลบทำให้ราคาทองคำผันผวนพอสมควรนะครับ เริ่มต้นจากปัจจัยบวกก่อนครับ กับการที่ธนาคารกลางของยุโรปหรือว่า ECB เดินหน้าปรับลดดอกเบี้ยลงมาอีกเป็นครั้งที่ 8 ติดต่อกันแล้วครับ รวมถึงสหรัฐอเมริกาเขามีการประกาศตัวเลข เป็นจำนวนขอรับสวัสดิการกรณีว่างงานรายสัปดาห์ เพิ่มขึ้นมา 8,000 คนนะครับ มาอยู่ที่ 247,000 คน ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้นมามากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ ก็เลยเพิ่มความคาดหวังเรื่องเฟดจะลดดอกเบี้ยครับ จากนั้นราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot พุ่งแรงเลยนะครับ โดยช่วงหนึ่งสามารถขึ้นมาทะลุ 3,400 เหรียญได้ แต่จากนั้นก็ร่วงลงมาอยู่ดีครับ เพราะว่าสื่อต่างชาติเริ่มรายงานว่าทรัมป์ยกหูโทรศัพท์คุยกับสีจิ้นผิง จนกระทั่งสุดท้ายโดนัลด์ทรัมป์เขามีการโพสต์ยืนยันนะครับ ใช้เวลาคุยหารือกับสีจิ้นผิงผู้นำของจีนไป 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าคุยกันเฉพาะเรื่องการค้า ไม่ได้มีประเด็นความขัดแย้งเรื่องรัสเซียยูเครน ไม่ได้มีปมปัญหาเรื่องอิสราเอลกับอิหร่านยกมาคุยกันแต่อย่างใด แล้วเรื่องการค้าที่ว่านี้ก็ออกมาดีทีเดียวครับ และน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของแร่หายากได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เจรจาการค้าของสหรัฐกับจีนเขาจะนัดหารือกันอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการแจ้งสถานที่อีกทีหนึ่งครับ และถามต่อไปนะครับว่าอะไรที่ทำให้สุดท้ายแล้วโดนัลด์ทรัมป์ต้องมีการยอมถอยมาก้าวหนึ่งแล้วก็ทอดสะพานไปหาจีนก่อน นั่นก็เพราะจีนเนี่ยเขามีการจำกัดการส่งออกแร่หายาก ซึ่งมันเป็นวัตถุดิบสำคัญเลยครับ ในการใช้เพื่ออุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีสำคัญสำคัญของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซมิคอนดักเตอร์รวมไปถึงการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็เร่งในการขายสินค้าเหล่านี้ให้กับทั่วโลกด้วย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าจีนเนี่ยถือไพ่เหนือกว่า ก็เลยทำให้ทรัมป์ต้องยอมในการพูดคุยก่อนนะครับ พอมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บ ราคาทองคำก็ตุ๊บทันทีครับ จาก 3,400 เหรียญลงมาทดสอบแถวๆ 3,350 เหรียญ แต่ว่าตอนนี้ก็สู้ชีวิตอยู่ครับ ทองคำตลาดโลก Gold Spot กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ 3,360 เหรียญอีกครั้งหนึ่ง ด้านราคาทองคำของไทยนะครับ ก็มีการแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่ครับ เงินบาทอ่อนค่าลงมาเล็กน้อย มาอยู่ที่ 32 บาท 60 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่าเงินดอลลาร์ก็ผันผวนอย่างมากพอๆกับราคาทองคำเลยนะครับ โดย Dollar Index เนี่ยหลุด 99 ลงมาทดสอบ 98.3 จากนั้นก็มีความพยายาม